สวัสดีครับ ครับก็ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ในรายงานความก้าวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผมของทีมควายน้ำสำหรับหุ่นยนต์คัดแยกทลายปาล์มนะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการนำเสนอสมาชิกของทีมควายน้ำนะคะ โดยจะประกอบไปด้วย 1 ที่ปรึกษานะคะ คืออาจารย์เรืองวุฒิชูเมืองค่ะ หัวหน้าทีมนะคะก็คือนายนรวิทย์จันทร์สุขค่ะ ต่อไปเป็นฝ่ายกลไกนะคะ โดยหัวหน้าฝ่ายกลไกก็คือนายกนกพลรอดบุญ สมาชิกในฝ่ายกลไกนะคะ ก็จะมีนายมรุสินช่วยชูชาติ นายชลทิศสามัญ นายกรวิทย์จันทร์ศรี และนายจักรธรศรีสุขใสค่ะ ต่อไปนะคะเป็นฝ่ายระบบควบคุมค่ะ โดยหัวหน้าฝ่ายนะคะก็คือนางสาวรัศมีติงะ และก็สมาชิกประกอบด้วยนางสาวเรวดีริมเขต นางสาวคณิษฐาคมขำ และนายอับดุลฮาฟิกกาสูค่ะ ต่อไปนะคะเป็นฝ่ายโปรแกรมควบคุมค่ะ โดยหัวหน้าฝ่าย นะคะก็คือนางสาวยานวัฒน์ทองนุ่นค่ะ สมาชิกนะคะก็ประกอบไปด้วยนายอธินันท์ชัยวงศ์ นายนราธรแก้วบันดาล นายอภิวัฒน์เพชรมีค่า และนายณัฐวัฒน์มยกุลค่ะ
ครับผมสำหรับแนวคิดในการออกแบบนะครับผม สำหรับแนวคิดในการออกแบบนี้เราก็จะมีอยู่3ส่วนหลักๆนะครับผมโดยส่วนที่1นะครับผมจะเป็นส่วนของ การออกแบบโครงสร้างและกลไกของหุ่นยนต์นะครับผมส่วนที่2ก็จะเป็นการออกแบบระบบควบคุมนะครับผมแล้วก็ในส่วนที่3จะเป็นการออกแบบอัลกอริทึมนะครับและการควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์นะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการออกแบบโครงสร้างและกลไกของหุ่นยนต์ค่ะ โดยองค์ประกอบของหุ่นยนต์คัดแยกทลายปาล์มนะคะ จะประกอบไปด้วยมอเตอร์พร้อมเฟืองทดสอบสำหรับขับเคลื่อนจำนวน 2 ตัวนะคะ ต่อไปนะคะก็คือล้อขับเคลื่อนนะคะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมดจำนวน 4 ล้อค่ะ มีแบตเตอรี่แล้วก็ ระบบควบคุมนะคะ
ครับผมสำหรับกลไกในการเคลื่อนตำแหน่งกล้องนะครับผมก็จะมี marker นะครับผม marker เอาไว้ mark จุดนะครับผมบนทลายปาล์มนะครับผมแล้วก็จะมีตัวคาเมล่านะครับผมในการ ตรวจจับสีนะครับผมแล้วก็จะมีตัวมอเตอร์นะครับผมในการควบคุมการหมุนของตัวกล้องเองนะครับผม ครับผมสำหรับในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำงานนะครับผมในช่วงที่เวลาที่ผ่านมานะครับผมในการ ทำโครงสร้างและกลไกของหุ่นยนต์นะครับผม ก็จะได้ ดังรูปนะครับผมจะได้เป็นโครงรถนะครับผม ครับผมสำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็นใบสำคัญรับเงินนะครับผมของ ชิ้นส่วนข้างต้นนะครับผมที่ได้กล่าวมานะครับผมก็จะเป็น ใบนี้นะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นการออกแบบระบบควบคุมนะคะ โดยจะประกอบด้วย robot controller นะคะ จะมีด้วยกันเซนเซอร์ก็คือเซนเซอร์ GPS เซนเซอร์ Camera และเซนเซอร์อัลตราโซนิกค่ะ Motion Controller นะคะ จะประกอบด้วยเซนเซอร์ Magnetometer และ Acceleration แล้วก็ Gyro และ Encoder ค่ะ Actuator นะคะจะประกอบด้วย มอเตอร์และ driver ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะก็จะมี Charger and Solar Panel ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปภาพประกอบของชิ้นส่วนต่างๆ ที่เราใช้ในการออกแบบระบบควบคุมค่ะ
ครับผมสำหรับในรูปนะครับผมก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ควบคุมและหน้าจอนะครับผม และในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็น กล้องนะครับผม camera sensor นะครับเอาไว้ตรวจจับ สีนะครับผมของทลายปาล์มนะครับผม และในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็น GPS sensor นะครับผมเอาไว้ ตรวจสอบว่าหุ่นยนต์ของเรานั้นอยู่ในตำแหน่งใดนะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะคือ Ultrasonic Sensor ค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้วัด ว่าหุ่นยนต์ของเรานะคะ มีระยะห่างกับวัตถุสิ่งกีดขวางเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้คำนวณและก็หาทำระบบในการหลบหลีกสิ่งกีดขวางค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ IMU sensor ค่ะ โดย IMU sensor นะคะก็จะวัดในแกน x และ y และ z ค่ะ
ครับผมสำหรับ encoder sensor นะครับผม encoder sensor นะครับผมเป็นตัวที่เอาไว้ตรวจจับนะครับผม ว่ารอบของล้อนะครับผม เอาไว้ตรวจจับรอบของล้อนะครับผม
อันนี้ actuator นะคะก็คือเป็น motor and driver นะคะ เอาไว้สำหรับหมุนและก็ขับเคลื่อนตัวหุ่นยนต์ของเราค่ะ
ครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็น motion controller นะครับของ robot ของเรานะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะคือ servo motor ค่ะ เราจะใช้ในการ ควบคุมการหมุนนะคะของกล้องนะคะ โดยจะมีการหมุนของแกน Z และก็แกน Y ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือแบตเตอรี่นะคะ โดยจะมีแบบแบตเตอรี่กับโซลาร์เซลล์ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นใบสำคัญรับเงินส่วนที่เพิ่งได้บอกไปเมื่อกี้ค่ะ
ครับผมสำหรับในส่วนของการออกแบบอัลกอริทึมของการควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์นะครับผม ก็จะมีหุ่นยนต์ แยกทลาย ในหุ่นยนต์แยกทลายปาล์มของเรานะครับผมก็จะมีการนำทางนะครับผมการควบคุมการคัดแยกทลายปาล์มนะครับผมการหลบหลีกสิ่งกีดขวาง แล้วก็การตรวจแยกทลายปาล์มนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงตัวทำเครื่องหมายทลายปาล์มนะครับผม ครับผมสำหรับในส่วนนี้ก็จะเป็น flowchart ของการทำงานของหุ่นยนต์นะครับผมครับสำหรับอันดับแรกนะครับผมหุ่นยนต์ก็จะทำการอ่านค่า GPS นะครับผม แล้วก็ จะเคลื่อนที่ไปยังจุดหมายที่เรากำหนดไว้นะครับผมถ้าเกิดเป็นจริงนะครับผมหุ่นยนต์ก็จะทำการประมวล ภาพในต่อไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไม่เป็นจริงนะครับผมหุ่นยนต์ก็จะทำการไปรับค่าจาก GPS ใหม่นะครับผม ครับผมสำหรับในการประมวลภาพนะครับผมหุ่นยนต์ก็จะทำการถ่ายภาพนะครับผมแล้วก็ประมวลภาพว่าทลายปาล์มนั้นเป็นทลายปาล์มที่มีคุณภาพหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดมีคุณภาพนะครับผม หุ่นยนต์ก็จะทำการ mark จุดเอาไว้นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่มีคุณภาพนะครับผมหุ่นยนต์ก็จะทำการหมุนรอบต้นปาล์มนะครับผมแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็มาประมวลผลใหม่นะครับผม
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการนำทางของหุ่นยนต์ค่ะ ค่ะโดยแรกนะคะหุ่นยนต์ของเราจะอ่านค่าตำแหน่งของหุ่นยนต์ของเราจาก GPS และกำหนดไปยังตำแหน่งเป้าหมายค่ะ ก็คือจุดนี้นะคะ ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นการออกแบบการควบคุมของหุ่นยนต์ที่เป็นการนำทางนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นกรณีกรณีตามดังนี้ค่ะ ค่ะ นอกจากทั้ง4กรณีที่ ได้เสนอไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ก็จะมีอีก3กรณีที่ต้องพิจารณาค่ะ ก็คือ3กรณีดังนี้ค่ะ เป็นทิศทางของเป้าหมายค่ะ หากมุมที่ได้เป็นกรณีที่1นะคะ ก็คือเป็นมุมที่ได้เป็น0องศาค่ะ กรณีที่2ก็คือทิศทางของเป้าหมายนะคะ เป็นบวกหรือลบ180องศาค่ะ แล้วก็กรณีที่3คือไม่สามารถระบุตำแหน่งทิศทางของเป้าหมายได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็คือการหามุมของหุ่นยนต์นะคะ โดยการหามุมของหุ่นยนต์นะคะ ก็จะมี ดังสมการที่เราได้ให้ไว้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกรณีนะคะ แบบกรณีที่1นะคะ หุ่นยนต์ของเราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะ กรณีที่2หุ่นยนต์ของเราจะหมุนทวนเข็มนาฬิกา และกรณีที่3นะคะ ก็คือหุ่นยนต์ของเราจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ก็เป็นการหลบหลีกสิ่งกีดขวางค่ะ โดยตอนแรกนะคะ เราจะตั้งเป้าหมายให้กับหุ่นยนต์ค่ะ เมื่อหุ่นยนต์ตรวจสอบนะคะ แล้วก็หุ่นยนต์จะทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ โดยเมื่อหุ่นยนต์พบสิ่งกีดขวาง ก็จะทำการตรวจสอบ แล้วก็หลบหลีกสิ่งกีดขวาง แล้วก็จะกลับมายังตำแหน่งที่เป็นมุม0องศานะคะ แล้วก็เมื่อตรวจสอบพบสิ่งกีดขวาง ก็จะหลบหลีกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ จนกว่าจะถึงเป้าหมาย หุ่นยนต์ก็จะหยุดการทำงานค่ะ ค่ะ นี่เป็นการตรวจสอบ ตรวจแยกทลายปาล์มนะคะ ก็คือจะเป็นระบบควบคุมนะคะ อันนี้
ครับผมมาถึงในส่วนสรุปค่าใช้จ่ายนะครับผมสำหรับงบประมาณที่เราได้รับมา ในการทำหุ่นยนต์ครั้งนี้นะครับผมเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทนะครับผมในครั้งที่1นะครับผมรายรับที่เราได้รับมาในครั้งแรกนะครับผมก็จะเป็นจำนวนเงิน 30,000 บาทนะครับผม และรายจ่ายของเรานะครับผมเป็นจำนวนเงิน 41,550.43 บาทนะครับผมแล้วก็ในการใช้จ่ายครั้งนี้นะครับผมเราก็มีส่วนเกินนะครับผมเป็นจำนวนเงิน 11,550.43 บาทนะครับผม
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นแผนการดำเนินงานในอนาคตของเรานะคะ ที่เราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นไปยังในสไลด์นี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การนำเสนอของพวกเราก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ